ตอนนี้ไป invert กันบ้างนะครับ เปิด idle นะครับปึ๊บ หงายท้องนะครับหงายหายท้องกัน สี่ทิศนะครับ
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame.
ไฟนี้เป็นไฟแรกในยามเช้านะครับ ก็ต้อง มา
Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain.
warm ประสาทกันหน่อยนะครับ แล้วก็นิ้วของ เราด้วยนะครับ
Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed.
นะครับ หันหัวสี่ทิศนะครับ หันหัว ไปทางซ้ายนะครับ
All the squad here to play, and I got something to say, yeah.
หันหางเข้ามาหาตัวนะครับ แล้วก็ hop นะครับ
I work
หันหัวไปทาง ขวานะ ครับ hop สักระยะหนึ่งนะครับ ให้นิ้วมันเคยๆแล้วก็ให้ประสาทมันรับรู้นะครับ แล้วก็หาพิษศูนย์ เช้านี้นะครับมาบินกับ Sport ALIGN นะครับ Sport V2 ช่วงนี้ก็ไม่มีงานนะฮะ ก็มาบินเล่นกันบ้างนะครับท่านผู้ชม บินพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ในเวลา วันหยุดช่วงเช้าๆแบบนี้นะครับท่านผู้ชม แต่ว่าก่อนอื่นนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ เข้ามารับชมแล้ว นะครับ สปอนเซอร์ของผมนะครับ ก็ ทวโปรเฟืองเหล็กนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ ตัวละ100 บาท นะครับนี่ครับ เฟืองเหล็กนะครับ ตัวละ100 บาท สนใจก็ติดต่อได้นะครับ สปอนเซอร์รายการของผมนะครับ มีเรื่อยๆนะครับ ของมีเรื่อยๆใครสนใจก็เอาไปใส่เครื่องบินปีก ใส่เฮลิคอปเตอร์นะครับ หรือว่าจะเป็นรถเป็นเรืออะไรได้หมดนะครับ ถ้าบินฮอ 3D ได้ก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วนะฮะคุณภาพของมันนะครับ อ่ะบินกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวว่าจะไปหาเดี๋ยวผมจะหาประกอบอีกลำนะครับ โดย ใส่เป็น Servo Tower Pro ตอนนี้เหลือแค่ลำนี้ลำเดียวแล้วนะครับท่านผู้ชม
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain.
3D เบาๆยามเช้านะ ครับ
Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping Straight, never stop, never change. Always with a flow and
Nose in นะครับ basic พื้นฐานที่ทุกคนควรจะต้องฝึกนะครับ ขึ้นมาแล้วก็ warm แม้แต่ตัวผมเองผมก็ยังต้องฝึกนะครับ หันหัวสี่ทิศนะครับ หันไปทางซ้าย หันไปทางขวาทางซ้ายทางอันนี้หันไปทางขวานะครับหันไปทาง ซ้ายนะครับ nose in นะครับ หมุนนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆยังหมุนไม่ได้ก็หมุนช้าๆไปก่อนนะครับ อันนี้หมุนผมหมุนแบบเป็น step แล้วนะฮะก็คือหมุนเร็วๆนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้นะครับ ก็หมุนช้าๆไปก่อนนะครับ ในการกำหนดว่าเราจะหมุนเร็วหมุนช้ามากน้อยแค่ไหนนะครับ เราก็ต้องไปกำหนดใน dual rate ของวิทยุด้วยนะครับ เอาเร็วเอาช้ายังไงกล่องที่ปรับ ได้ไหมก็ได้นะครับ เดินทางนะครับ หมุนเดินทาง อันนี้หมุนเดินทางนะครับ เป็นวงกลม ก็จะทำให้ควบคุมฮอได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เวลาที่เราหมุนนะครับ เอาไปต่อยอดทำเป็นท่า pirouette flip ได้หมดนะครับ ตอนนี้ไป invert กันบ้างนะครับ เปิด idle นะครับปึ๊บ หงายท้องนะครับหงายท้องกันสี่ทิศนะครับ ไฟนี้เป็นไฟแรกในยามเช้านะครับ ก็ต้องมา warm ประสาทกันหน่อยนะครับ แล้วก็นิ้วของเราด้วยนะครับ หันหัวสี่ทิศนะครับ หันหัวไปทางซ้ายนะครับ หันหางเข้ามาหาตัวนะครับ แล้วก็ hop นะครับ หันหัวไปทางขวานะครับ hop สักระยะหนึ่งนะครับ ให้นิ้วมันเคยๆแล้วก็ให้ประสาทมันรับรู้นะครับ แล้วก็หา pitch ศูนย์ นะหันหัวเข้ามาหันไปทาง ซ้ายนะครับ ลมแรงนะครับ ตอนนี้หมุนเดินทางกันบ้างนะครับ หมุนเดินทางเป็นวงกลมนะครับ แบบเป็นแบบหงายท้องนะครับ เบสิกแน่นๆอย่างนี้โอกาสตกยากนะครับ แบตอ่อนแล้วนะฮะ พอเราหมุนจนคล่องเราก็ flip flip มันก็มานะครับท่านผู้ชม มันจะมาเป็นอัตโนมัตินะครับโดย หงายท้องใกล้ๆเลยนะครับ ก็พอได้ฝึกนิ้วฝึกประสาทฝึกอะไรก็ถือว่า นิ้วประสาทก็เคยขึ้นนะฮะมันก็ มีความคุ้นเคย
<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train.